ฮัลโหล รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ ฮัลโหลน้องยิหวาเหรอคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล น้องยิหวาอยู่ไหมคะ ขอสายน้องยิหวาหน่อยค่ะ ฮัลโหล ขอสายน้องยิหวาหน่อยค่ะ น้องยิหวาอยู่ไหมคะ ฮัลโหล ขอสายน้องยิหวาหน่อยค่ะ อ๋อ น้องยิหวาเหรอคะ ตอนนี้อยู่ไหนคะ ไม่ได้ยินเหรอคะ ฮัลโหล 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 น้องยิหวาเหรอคะ ขอสายน้องยิหวาหน่อยค่ะ อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล ขอสายน้องยิหวาหน่อยค่ะ